ผมดูพี่นิ่งนองทำอะไรครับนี่
อืม
ไหนลงน้ำยายังพี่
เนี่ย ลงแล้ว
ไม่น้ำยาที่ผมให้
อ๋อยังยังไอ้นี่น้ำแบ็ค
นี่โอ
เช็ด้ เช็ดยางมะม่วงออกก่อน
น้ำน้ำแว็กที่ไว้เช็ดภายในนะ
เออผสมกับน้ำ
มันก็มันแล้วเนาะพี่
ผสมกับน้ำ
มันก็มันแล้วเนาะ
มันแล้วแล้วดิ้ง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 เลยแล้ว นี่เงาไหมล่ะ
โบ มัวหมด
เงา
นี่เดี๋ยวเอาของผมเช็ดเงาแน่นอน
อืม
งานการไม่ทำเช็ดแต่รถ
เออเท่าแกก็ว่างั้นเอง <laughs> งานการ รถรถก็ไม่ขับ อะไรก็ไม่ทำเช็ดแต่รถเขาว่า
อ่า อ่า อ่า
เช็ดรถแล้ว
นี่อันเนี้ยน้ำยาขัดสีเลย
สีสองไหม
เอ้ย
นี่ลองเหมือนกันนี่
โอ้
อืม
อันนั้น
แนวยาวเลย
มันโดนกิ่งไม้ใหญ่เลยไง
ไม่ที่ว่าไปวิ่งอยู่ตรงนู้นน่ะ
ไหน
ไม่รู้โดนกิ่งไม้ตรงไหนเนี่ย
โดนนั้นต้นไผ่
มันเหมือนกับต้นไผ่ใช่ไหม
นี่นี่นี่เดี๋ยวมาเช็ดฝั่งนี้นี่ นี่เห็นนบมาเช็ดฝั่งนี้ เนี่ย เช็ดฝั่งนี้
เนี่ย
ไม่นี่นี่นี่ที่แกเช็ดเนี่ยประตูเนี่ยมันมัวเห็นไหม มันไม่เงาเลย เอาให้เงาเลย
สุดยอดเลย
เดี๋ยวเราจะลงไปคุมงาน
นี่ หยับเลยพี่น้องแมว โดนร้านเท่าแกมาคุมแล้วเรา นู่หายหยับ <laughs> เท่าแกไม่คุมละเอียดขนาดนี้นะท่าน
ให้ค่าแรงด้วยเนอะนี่
ฮะ
พี่อ่ะให้ค่าแรงขัดสีด้วย
นั่น ให้ค่าแรงตังเองจะซื้อบุหรี่ดูดยังไม่มีเลย
เราไม่ต้องดูบุหรี่ เปลืองเงิน
นี่
นี่นะอันนี้น่าจะขัดออกเนาะ
น่าจะออกอยู่ มันต้องใช้ไอ้นั่นไง
เดี๋ยวลองต้องใช้ไข่ปลาวาฬ เอาลองเอาผ้าสะอาดเช็ดดู
เนี่ย
พี่เช็ดเช็ดไป อันนี้มันต้องวนๆพี่ต้องเช็ดไอ้แนวเดียวกันหมด
อืม
เงา
ถ้าเช็ดแบบนี้มันอันนี้
เงาไหม
อืมเงา คือกันไหม
อู้เงากว่าเดิมอีกด้วยมองเห็นหน้าเลย
อืม
เลิกโยกแล้ว
ถึงแล้ว จับมานี่ ใช้น้ำน็อตใหม่
จับเพิ่ม
ไม่น็อตเก่ามันขาด
บอก
เออพี่รัด รัดไปขาดโป๊ะเลย
อ๋อ รัดแน่นเกินขาดเลย เฮ้ยนี่นี่ขามันแตกนั่นนี่ดูอ่ะ
ใช่ ไม่ถ้าแกจะซื้อใหม่อยู่ เออตัดให้ใหม่อยู่
อันนี้แหละดีแล้ว นี่เช็ดเลดนี่กันชนนี่
เนี่ยผสมกับน้ำอ่ะ
ไม่ต้องผสมกับน้ำ
เช็ดยางเงาเลยแหละ
อืมเราจะไม่เช่นนี้มันจะเป็นสีนั้นเด้อ
ไม่ต้อง
มันจะเป็นคราบอ่ะ
ต้องผสมกับน้ำไง
ไม่มันจะเป็นคราบขาวเลย
เราก็ยาเช็ดสดอย่างงี้ดิ ถ้าเช็ดสดอย่างเงี้ย
ผสมก็เป็นผมเช็ดแล้ว
อืม
เป็นคราบสีขาว
โหพี่เห็น
มันต้องใช้อะไรมันๆนี่ปูเสือตรงนี้
อืมผู้เสือทำอะไร
นั่งเล่นเนาะ
อืม
โอ้ปั่นเอนอนเลย
ใครอ่ะ
เมื่อคืนนอนหลับไหม
โอ้หลับสบาย
มา ฮะ
หลับสบาย
ได้ข่าวว่าไปเอาน้ำมันตั้งแต่ตีสอง
นี่คนขยันเนาะ
โอ้
เออกลัวรถไม่มีน้ำมันวิ่ง
โอ้
เออกลัว
แล้วได้วิ่งไหมเนี่ย
ฮะ ปลายไม่ได้วิ่งเลย
วิ่งกี่โมง
<laughs> นี่สายแล้วเนี่ย
เงาเลย
เงาเลย โยนไปนม
อืมกันชนด้วยเด้อ
ผ่านเลยนะ ไม่ได้ไปแตะๆให้งั้นหรอก เดี๋ยวหาว่าใช้เด็กเกินเกินหน้าที่
อืม เอาวิ่งเลยอ่ะโอ้โหเงาก็รถผมอีกอ่ะเกินไป
อืม
เกินไปแล้ว
อืม อย่าพูดงั้นสิสาระ
สัตว์
ชิดวนวน
อืมวนๆ
อืม
เออ
พี่ฉันไม่เป็นที่ไหนวนๆ
วนวน
พี่มีแต่รูปยาวอยู่แล้ว
นั่นแหละ เงาจนเนี่ย
อืม
แต่เอาเจ้าเงาไปไหนยีก เว้ย
โอ้เอาเงาแบบตาเตกเลยเหรอ
อ๋อ ดูนะ รถผมมันก็ประมาณนี้แหละไม่เงาหรอก แต่ว่าตาแตก
ตาผมนี่ โอ้โห
นี่เรามันต้องใส่โลโก้แบบนี้ด้วยเนาะสวยเลยเนาะ
ใช่
อันนี้มันโล่งๆเนาะ
อืม
เนี่ยต้องใส่โลโก้เหมือนน้องมะนาวเนาะ
ใช่ เดี๋ยวให้ให้ตัวแกทยอยทยอยแต่งแต่ง แกก็ทยอยแต่งให้อยู่นี่ แกต้องดูฝีมือก่อนมั้ง
เปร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 
เออ เจ๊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 
เป็นฝีที่มือเหรอพี่
ที่มือ เขาว่าให้เป็นฝีที่มือก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะบรรเลงให้เลย เต็มที่ไอ้หนู พี่วุฒิเขาตังค์เยอะเด้ถึงเขาแต่งให้ลูกน้อง
ดังเยอะที่ไหน
เยอะไม่เยอะก็ดูว่าเขาแต่งแม่งเกือบสุดทุกคัน
ยังไม่สุดเลย
เกือบสุด
เกือบสุด
อืม
แต่งรถไม่มีที่สิ้นสุด
ใช่
แต่งไปจนตายก็ไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะ
อุ้ย
ยังไงก็ไม่สุดเนาะ
อืม
เพราะว่ามันมีมาเรื่อยๆ
อืม
เนี่ยผมไม่อยากใส่เลยเนี่ย
ใช่
เนาะ
โดนแล้วนะนี่
เออ
โดนแล้วรอบหนึ่งอ่ะ
นี่มันโดนชอบโดนตรงนี้เลยเนี่ยนี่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 เห็นไหม
เออเออเออ
เนี่ยดีดีนะนี่เช็ดอยู่อย่างเงี้ยพุชอย่างนี้เลย
เออ นี่ นี่โดนตรงนี้
อ๋อเย็บไหมไม่เย็บ
ไม่เย็บ
ผมก็ไม่เย็บแต่ลึกอยู่
เออพี่ พี่ลืมเอานี่ยกไง พี่ถูอย่างงี้ถูไปมา
เฮ้ย เนี่ยอันนี้ครับนี่เห็นไหม ผมโดนตรงนี้นะนี่ถูอย่างนี้เลยพุชเสียบเลยอะ
อืม
ดึงออกมาเอ้ย
จุกเลย
อันตรายเนาะ
อันตรายพี่ว่าจะถอดออกเลย
เนาะ อันนี้ถ้าไม่ใส่ก็ผมว่าดีกว่านะใส่ไปมันก็สวยนะแต่มัน มันเราจะเผลอตอนไหนไม่รู้อ่ะ
อืม
กลัวเผลอไปโดน
คิดแต่ตรงเลขเขา
อืมกระจกมันไม่เงา
โอ้
กระจกนี้ตั้งสิบปีแล้วมั้งเนี่ย ตั้งแต่ ตัวนู้น เช็ดไปเงาเหมือนเดิม
อืม มองมองหน่อยเนาะ
อืม
เพราะมัน ถ้าของแท้แหละเงา เลย
สะอาดแล้ว อู้ร้อน
เออ โอเค
นี่ครับ
ยิ้มตาแตกเลยแหละ
ใคร ใครจะไปกรุงเทพ ไปกับพี่นิ่งหนองเลยครับ
ครับผม ไปเย็นนี้แหละ
เออ
เออ อันดับแรกไปบ้านบ้านจรวยก่อน
อ้าวไปทำไม
เอาไปเอาไมโครไง
ฮะ
เออ
ไม่ไปเอาอยู่กรุงเทพมาบ้านจะรวยไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ <laughs> บ้าเปล่า
เงาแล้ว เช็ดมากเดี๋ยวเงามาก
อืมเดี๋ยว เดี๋ยวแข่งกับมึง
<laughs> รถไม่เงาไม่กล้าขับ
เออ รถไม่เงาไม่กล้าขับ จดจำไว้
พี่อย่าขับเด้อซูเปอร์เกตอ่ะเดี๋ยวเปื้อน <laughs> อย่างเงาเนาะ
แล้วในนั้นก็ใช้
ฮะ
ใช้ไอ้
ใช้แว็กนะ
ใช่ไว้ผสมน้ำ
นี่มันน่าจะเป็นเคลือบด้วยเนาะเคลือบไหม เคลือบเลยเนาะ
นี่นะ
ไม่เนี่ยไอ้น้ำยาเนี่ยเนี่ย
อืม
เคลือบไหม
เคลือบ
เคลือบเลยเนาะ
อืม เคลือบมันอะไรให้มันมัน
เฮ้ย ไม่ใช่สายดินแล้วบ่ โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ